สวัสดีชาว Huahin pool villa trip 2021 ครับ ก่อนไปก็คิดภาพไว้ว่าจะไปทะเลแบบนี้เลย แล้วก็เอามาถึงที่พักนะครับ และนี่ก็บ้านพูลวิลล่าของเรา มาถึงพี่ต้อมก็ไม่รอช้านะครับ เอาสักหน่อย สไลเดอร์มาแล้วหนึ่ง
I need the strength to pull me up.
คืนแรกก็เป็นตรีมนักชุดนักเรียนนะครับ นักเรียนของเราเรียบร้อยทุกคน เต้นไม่เป็น เต้นไม่เป็น ส่งจูบแล้วหนึ่ง สอนโพสโดยครูหมี และผู้ช่วยคุณครูเติ้ล เป็นไงเป๊ะป่ะ จากนั้นก็ลงมาต่อกันเบาๆครับ เบา เบาอีก เบาก่อน ไม่มีเบา ที่นี่ไม่มีเบาครับ ลูกหมี
Treading on a thin line,
จัดกันยาวๆไป
hitting rock bottom. I need the strength to pull me up from the rubble, from the rubble.
สุดท้ายก็ เป็นแบบนี้แหละครับ น่าสงสารน้องเขานะครับ ยินดีต้อนรับสู่เช้าวันใหม่ที่สดชื่นสดชื่นนะฮะ ก็ไปร้านกาแฟกันชิวๆครับ ตัดภาพมาที่ช่วงเย็น เย็นเร็วมาก แล้วก็มีดินเนอร์กันแบบเบาๆครับ สาธิตวิธีกินไวน์โดยครูลูกหมีอีกแล้ว และก็แอบมีเซอร์ไพรส์นิดหน่อยครับวันเกิดพี่ไอและน้องเบียร์นะครับ กลับมาต่อกันภาคกลางคืนครับ ทิ้งท้ายด้วยแก๊งมาม่าครับผม ท้ายสุดเราก็ขอเก็บรูปสวยๆขอบคุณเสื้อสวยๆจากแม่นัทด้วยครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนน้องๆทุกคนครับที่น่ารักกันทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณพี่นัทพี่เกดลูกหมีพี่ไอซ์พี่กัน แม่นัทพี่ต้อมน้องเบียร์แล้วก็น้องเติ้ลด้วยครับ ขอทิ้งท้ายไปด้วยรูปสวยๆครับหวังว่าทริปหน้าเราจะเจอกันอีกครับบ๊ายบาย
น้องบอกว่ามันแต่เด็ดอ้าว พี่เจ็บหัวแม่น ใจแค่เด็ดแล้วทำไม่มอง สาวเทคนิคอวส บัญชีปีสอง มาวันนี้ น้องคนดีให้ดีนางเงา เพราะโน ว่าเด็ด น้องจึง เป็นของเขา ลืมกินตั้นกันรายกัน นี่ไงเก็บได้แค่นี้แหละ เหนื่อยแล้ว
เซ็กซี่ยั่วเพศแล้วหนึ่ง